ฮอดแล้ว บ้านหาดสา เอ่อในจุดดังกล่าวนี่ก็ถือว่ามีความน่าสนใจหลายในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าการสัญจรไปมาจากหลวงพระบางฮอดพงสาลีก็จะใช้การเดินทางทางน้ำแล้วก็มาขึ้นรถเนาะอยู่ที่หาดสานี่แหละ เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมานั้นในจุดหม้องนี้ถือว่ามีความสำคัญ แต่ตอนนี้เอาไปเบิ่งว่าเพิ่นมีฮีตคองอันใดแน่แล้วก็มีอันใดแน่ที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้เนาะนี่เจ้า เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
โอ้อันนี้เขาพี่น้องเขาน่ะมีคนเสียนิดนึงเนาะก็ไปเฮ็ดที่เขาเสียเมื่อวานเด้
มีเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดฮีตคอง
เออเฮ็ดฮีตของเพราะว่าเมื่อวานมีคนเสียเด้
มีคนเสียชีวิต
เออเสียสุขสลาอะไรเสียสลาก็เสีย
อ๋อ
อันนี้ญาติพี่น้องเพิ่นก็สะเก้าดำหัวเนาะอาบน้ำอาบทา
อ๋อแต่ว่าบ่ได้เสียอยู่นี่ติ
เสียอยู่บ้านเพิ่นแหละเดี๋ยวนี้บ่ทางเอาไปทางนี้เด้ไปทางน้ำก็มานี่คนบ้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเข้าใจเว้าสู่ฟังหน่อยนึงเพิ่นไปเสียอยู่สุขศาลา
บ่เสีย
อยู่ไส
เสียอยู่กระโตอยู่เฮือนเฮือนเขาเจ้า
เงินอยู่หาดสานี้
เออเออ
อ่าแล้วบัดนี้เพิ่นคือมาล้างโตมาล้างอยู่นี่ซะนะ
บ่ว่าพอบ่ว่าสระผมอาบน้ำบนนี้เลย
อ๋อ
เออเฮ็ดเฮ็ดของสระผมล้างน้ำก็ตัดผมบวชหาตัดผมอาบน้ำอยู่นี่นี่ล้างตัวให้สะอาดเด้
อ๋อเจ้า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 ไปเบิ่งได้บ่นี่
เออได้ไปเบิ่งก็ได้ไปเบิ่งก็
ได้เนาะ ครับครับ
ขี้เหือ
บ่นายบ้านภาพอ่ะ
เป็นฮีตคองประเพณีของ
แม่นแล้ว
ชาวบ้านหาดสา
แม่นแล้ว
เจ้า
เฮ็ดของ
เมื่อเพิ่นในครอบครัวเพิ่นมีคนเสียชีวิต
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ่า
น้องสาว
เพิ่นก็สิมาอาบน้ำมาสระหัว แล้วก็มาแถหัวแนวนี้เพื่อจะบวชในการส่งสการ
แม่นแล้วแม่น
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เป็นฮีตคองประเพณี ไปเบิ่งบรรยากาศในการกะเกี่ยวของเพิ่นนำกัน
อ่ะมือจักตัดยาเนาะ มึง
มีมีหญิงนี่สระหัวอย่างเดียว
สระหัวอย่างเดียว
บ่ได้แถหัวหวะแถหัวแต่ผู้ชายหวะ
ก็แถหัวเนาะ ผู้ชายนี่ได้แถหัวผู้ชาย
อ๋อ
ผู้หญิงนี่สระผมสระน้อยหนึง
อืม
นี่อยู่แคมน้ำนี่ละคุ้มเขาแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็แม่นบ่
แม่แล้วพี่น้องอันนี้มาแต่เวียง
อ๋อ นี่มาแต่เวียง
คุณตาก็ลก
เพิ่นเอา
น้ำซีก็ยอมเออตอนนี้มือน่ะเฮ้ยมีจก
อันนี้พอมานี่ดู ถามหน่อยดู
มือน่ะ
อันนี้เพิ่นเอาน้ำหยังหั่น
จกละ
ใส่ผม
อันนั้น
ว่า
สระผมอันน่ะ
เอา เอาน้ำหยัง
น้ำน้ำเฮานึ่งข้าวนี่
อ๋อ เอาน้ำมวก
เออน้ำมวก
เอาน้ำมวก
เออน้ำมวกแล้วก็ซับน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เอ่อใส่ผม เจ้า สระหน่อยหนึ่งก่อนแล้วจั่งไปล้างออก
โดยโดย
อ๋อ
แล้วก็สระน้ำออกฮิตห้องมันฮักเป็นไป
อันนี้เป็นชนเผ่าหยังพ่อ
คุณชาวลาวลุม
เป็นลาวลุ่ม
แม่นละ
อ๋อ ลาวลุ่มทางอั่นนครหลวงเวียงจันทน์บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เนาะ
เออฮิตน่ะฮิตไผฮิตมัน
ไผเฮ็ดมัน
หัวเข้าจุดพ้อยหนังมาไหมล่ะ
ฮิตคองเนาะ
อืม เจ้า แม่นล่ะ
คนพามเรียนเขาซะเออนั่นว่าน้ำมกคนพาม
เออ เขาก็บ่ฮู้นะตัวว่าเพิ่นน่ะเนาะ
แต่ว่าอยู่เวียงมันฮักเจอหนึ่งอยู่ไทยเฮา
อืม เออคนลาวคนลาวคนอันแนวนี้แนวนี้ตั้ง
อันนี้ นี่ก็ลาวลุ่มคือกัน
ตั้งไผตั้งมันน่ะ
อ๋อ เฮ็ดแบบต่างไผต่างมันเนาะ ฮีตไผฮีตมัน
เออตั้งไผตั้งมันน่ะ
เป็นฮีตไผฮีตมันเนาะ
ตั้งบ้านน่ะบ้านได้บ้านได้แนวแนวนึงแนวใดก็มันก็มี
เจ้า เจ้า ก็ถือว่าเป็นฮีตคองประเพณีของบรรดาเผ่า
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่ละเผ่าก็สิบ่คือกัน
เออชนเผ่าไปชนเผ่ามัน
เจ้า การนับถือก็บ่คือกันเนาะ
มันบ่คือกัน
ก็ถือว่าเป็นฮีตคองอีกอย่างหนึ่ง
เออชนเผ่าหรือชนเผ่าลาว
ในอดีตที่ผ่านมาในจุดนี้เนาะท่านผู้ชมนั่นคือหาดสาหันก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะหลวงหลาย ในการมาชมไส้เนื่องจากว่าสามารถที่จะเดินทางจากหลวงพระบาง โดยการล่องเรือขึ้นมาตามสายน้ำอู่ของเราจนฮอดพงสาลีแล้วมาขึ้นรถอยู่จุดนี้นั่นคือหาดสานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดให้นักเดินทางนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลวงหลายแต่มาฮอดปัจจุบันเนื่องจากว่ามีการสร้างเขื่อน ในแม่น้ำอู่ของเราจนฮอดจุดนี้นั่นก็คือเขื่อนน้ำอู่ห้านี่เฮ็ดให้การเดินทางบ่สะดวก เฮ็ดให้พ่อแม่ประชาชนทั้งหลายหรือว่านักท่องเที่ยวก็ไปใช้ การเดินทางทางรถซะหลายกว่า เพราะฉะนั้นหาดสาของเราก็ห่างหายจากนักท่องเที่ยว แต่ว่าแต่ก็ตามก็ยังมีบุญประเพณีที่น่าสนใจ และก็ให้ความสำคัญนั่นก็คือหนึ่งบุญปีใหม่ลาวอันที่สองก็คือออกพรรษา แต่ว่า สิอาศัยเฉพาะ นักท่องเที่ยวสิเข้ามาในหาดสาเฮาเพียงแต่สองช่วงเท่านั้นก็เป็นไปบ่ได้ ดังนั้นแล้วข้าพเจ้าขอเชิญชวนว่าหาดสาของเฮานี่ยังมีหลายๆอย่างให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมเพราะว่ามีจุดน่าสนใจบ่ว่าจะเป็นเรื่องของฮีตของประเพณี และก็ ประเพณีในการที่จะให้นักท่องเที่ยวนี่มาพักเซาเบิ่งวิถีชีวิตต่างๆและสามารถยังสามารถเดินทางลงหลวงพระบางได้คือเก่าแต่อาจจะมีความยุ่งยากเนาะยุ่งยากน้อยนึงเรื่องของการต่อเรือต่างๆเท่านั้นเอง แต่นั้นก็ตามเนาะในจุดนี้ยังมีอีกหม่องหนึ่งที่เราจะไปเที่ยวชมนั่นก็คือขัวข้ามน้ำอูอยู่ที่บ้านหาดสาซึ่งเป็นขัวแดงก็ถือว่ามีความสวยงามคือกันเดี๋ยวเราไปชมกัน นอกจากท่าเรือหาดสาแล้วเนาะก็มีอีกจุดหนึ่งที่บ่ห่างไกลจากหาดสานั่นก็คือขัวข้ามน้ำอู อ่าในอดีตที่ผ่านมาหั่นเราบ่สามารถที่จะเอารถข้ามไป อ่าทาง อ่าเส้นทางหลักหมายสู่ชายแดนหลักหมายสี่สิบเก้าได้เนื่องจากว่า มันยังบ่มีเขื่อน หลังจากที่เพิ่นมาสร้างเขื่อนอูหกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดขัวให้ ก็ให้รถสามารถที่จะเดินทางเนาะข้ามน้ำอูเฮานี่ออกไปสู่หลักหมายสี่สิบเก้าได้ แต่ในตอนนั้นเนาะส่วนใหญ่แล้วก็สิใช้ขัวแห่งนี้หรือว่าสะพานตัวนี้แหละสะพานเล็กขัวเล็กนี่แหละในการสัญจรไปมาของพ่อแม่ประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วในอดีตที่ผ่านมาถ้าหากว่านักท่องเที่ยวสิเดินทางจากหลวงพระบาง มายังพงสาลีเฮานี่ก็อาศัยสายน้ำอูนี่แหละ เนาะซึ่งเดินทางก็สะดวกสบายมาขึ้นอยู่หาดสา แต่ว่าณปัจจุบันนี้คือข้าพเจ้าเว้ามาก็สิมีเขื่อนน้ำอูหลายๆหม่องเฮ็ดให้การเดินทางบ่สะดวกสบายเพราะฉะนั้นการเดินทางก็สิมีการต่อเรือเป็น ทอดๆไปเฮ็ดให้ยุ่งยากก็สิหันไปใช้การเดินทางทางรถโดยสารซะหลายกว่า ดังนั้นแล้วชาวพี่น้องหาดสาของเฮาก็ เบิดท่าแฮงด้านของการท่องเที่ยว ก็มีแต่การท่องเที่ยว ในระหว่างของฤดูกาลของแต่ละปีฮีตคองประเพณีบ่ว่าจะเป็นบุญปีใหม่ลาว ช่วงเฮือออกพรรษาและก็อื่นๆ แต่ว่าจั่งใดก็ตามเนาะในหาดสาของเฮานี่ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างให้เฮานี่มาเที่ยวชม บ่ว่าจะเป็นขัวเหล็กแห่งนี้อันที่สองประเพณีในการกินปลาอันที่สามการล่องเรือกับสายน้ำอูนั่นเองเนาะจากนี้ข้าพเจ้าก็สิเดินทางไปยังหน้าเขื่อนน้ำอูหก เพื่อไปเบิ่งวิถีการดำรงชีวิต และก็ไปกินปลาแท้ๆเนาะอยู่เขื่อนอูหกนั่นเอง สนับสนุนการเดินทางโดย